บ้านคุณผู้ชมมีปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาใบไม้ร่วงนะครับนี่ครับ เวลาใบไม้ร่วงใส่ในกระถางนะครับ หรือว่าใต้กระถางแบบนี้ครับ เวลาเราเก็บนะครับ ก็เก็บไม่หมดนะครับ เวลาจะกวดก็กวดยากครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา ทำการเก็บใบไม้ออกนะครับ จากกระถาง หรือว่าข้างๆกระถางแบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ข้างๆกระถางวันนี้ เวลาเรากวดก็กวดยากนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆครับ ในการเก็บใบไม้ครับ เก็บใบไม้ยังไงให้หมดนะครับ จาก กระถางใบไม้ของเราแบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆครับ ในการเก็บใบไม้นะครับ เก็บใบไม้เศษใบไม้นะครับ เวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้ไว้แล้ว เรามีกระถางดอกไม้อยู่ด้านล่างนะครับ รอบๆนะครับ เวลาเราเก็บก็เก็บยากนะครับ เวลาจะกวดก็กวดไม่หมดนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการเก็บครับ เก็บเศษใบไม้ ที่มันร่วงลงมานะครับ ด้วยวิธีง่าย ๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคงรู้จักครับไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้เสียบแบบนี้ครับ เราสามารถ นำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ ในการเก็บใบไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ไม้จิ้มใบไม้ของเรานะครับ เราจะใช้8อันนะครับ1 2 3 4นะครับ มันจะเป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ที่เรากินแล้วเราทิ้งนะครับ แต่วันนี้เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ อย่างที่2ครับก็คือ หลอดกาแฟหรือว่าหลอดน้ำครับ เราจะใช้หลอดน้ำ2หลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะเสียบเข้านะครับ เสียบหลอดของเรานะครับ ให้เข้าตรงหลอดนะครับนี่ครับ เราจะทำระยะห่างนะครับ ระยะห่างนี้เรากะเอาได้นะครับ ต้องการกว้างหรือว่าแคบนะครับ เราสามารถกะเอาได้เลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราเสียบแบบนี้แล้วครับ มันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ เราก็ดัดนะครับ ดัดอย่างนี้ครับ ส่วนตัวนี้เราก็ตัดออกนะครับ ถ้ามันยาวเกินนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ จะได้เป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราดันลงครับ ดันตัวนี้ลงครับ ให้มันเสมอกันนะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้ปืนกาวครับยิงครับ นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเรายิงกาวแล้วครับ มันจะแห้งติดเลยนะครับ มันจะไม่มีการหลุดเลยนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้นะครับ ให้เราหาท่อ PVC ครับ หรือว่าไม้ก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ จะแบบสั้นหรือว่าแบบยาวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เรายึดติดครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราจอดติดเนี่ยครับ ให้เราใช้ตะปูเกลียวนะครับ ในการยึดติดนะครับ ยึดติดเข้ากับท่อ PVC ของเรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเรายึดตะปูเกลียวติดแล้วนะครับ เราก็จะได้ที่เก็บใบไม้หรือว่าที่เสียบใบไม้นะครับ ของใช้ที่เรากินแล้วครับคุณผู้ชมครับ อย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์เป็นที่เก็บใบไม้หรือว่าที่เสียบใบไม้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บใบไม้หรือว่าเศษใบไม้ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ใบไม้ครับ ที่แคบๆแบบนี้ครับ เวลาเราจะกวาดหรือว่าเราจะเก็บก็เก็บยากครับ แต่วันนี้เราจะใช้เนี่ยครับ ไม้จิ้มครับ ไม้จิ้มเศษใบไม้หรือว่าไม้เก็บเศษใบไม้นะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ติดมาอย่างเยอะเลยครับ ง่ายที่สุดเลยครับ วิธีนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเวลาเราจะเก็บทิ้งนะครับ มันก็ง่ายครับแค่เราลูดอย่างนี้ครับ ลูดลงแบบนี้หมดเกลี้ยงเลยครับ กระถางดอกไม้เนี่ยเก็บได้หมดครับคุณผู้ชมครับ เมื่อก่อนเป็นเด็กๆพ่อเพลินก็ทำแบบนี้แหละครับ ที่โรงเรียนนะครับ เวลาเราไปโรงเรียนนะครับ ครูก็ให้ทำแบบนี้ครับ ครูก็สอนให้ทำแบบนี้นะครับ ในการเก็บใบไม้เศษใบไม้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการเก็บใบไม้เศษใบไม้ครับ ด้วยไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำที่เก็บใบไม้หรือว่าที่เสียบใบไม้ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ